วันนี้ผมก็มาในที่โรงพยาบาลบ้านนะเป็นโรงพยาบาลตรวจสายตาให้กับกล้าว่ากล้าจะยังไงนะครับ มาเลขอะไรบ้าง นี่นะเออ
น้ำมันน้ำมันนั่นไหนก็คือน้ำขี้เสีย
มายัง สนับสนุนช่อง OVER TD ได้แล้วนะจ๊ะ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมช่อง OVER TD นะครับวันนี้ผมก็มาในที่โรงพยาบาลบ้านนะเป็นโรงพยาบาลตรวจสายตาให้กับกาอันนี้มันอยู่โรงพยาบาลอะไรอยู่วัดเนี่ยเออเนี่ยมีที่ตรวจสายตานะครับเนี่ยแบบทดสอบสายตาอันนี้คือผมได้เตรียมกระดาษมาให้ก้าเขียนนะว่าก้าจะมองเห็นตัวเลขไหนแล้วก็ให้ก้ามา เล่นเออมาเล่นมาเขียนในนี้ <laughs> กระดุมหลุดนะครับ
โอ้ย ดูมันรุดีใช่ไหม
โรงพยาบาลเพื่อนเนี่ยเป็นสิโรงพยาบาลเพื่อนนะ
โรงพยาบาลบากามไม่เย่
เขียนพอพอเขียนเสร็จเราก็เอาลงนี่ด้วย มา
อ่า
พร้อมไหม มา
ไม่พร้อมครับ
ผมจะเปิดภาพให้กล้าดูด้วยนะครับว่าแต่ละอันมันมีอะไรบ้างครับมาเริ่มเลยถ้าเกิดกล้าเขียนผิดหรือว่าอะไรก็จะ บอกว่ามีมีบทลงโทษนะครับคือเปตองเคาะหัวนะครับ
คำซีครับ เนี่ย ข่อยไม่ได้เขาโรงพยาบาลหรอกข่อยเขาเมียมเลยแหละ
อ่ะเลื่อนไปภาพแรก
เขียนเพราะกูต้องมาเรียน
มา เขียนน้ำนะครับว่ากล้าจะยังไงนะครับ
อืม
เขียนดีงามๆอย่ารีบเขียนให้มันเบิ้งหูเรื่อง
ขอขอเขียนเลขแปดมาแล้วกัน
เออเขียนให้มันดีๆว่าแม่นเฝ้า
เอ้าแม่งอย่างลงกับบ่มี
หนึ่งตัวเวลาเวลาจำกัดบ่มีค่อยๆเบิ้งไป
เฮีย อีกอันหนึ่งเลขแปดเลขสามอ่ะ อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
เลขเห็นเป็นเลขใดก็เขียนไปเลย
เขียนเป็นเลข โอ้โห
เขียนให้มันดีๆก็จริงจังได้ไหม
อ่ะก็เลขเจ็ด
ไป อันนี้ไปห้อง
เชีย แม่ง ผิดผิดละอันนึง ผิดละอันนึง
ทีแรกก็เขียนไหม
เขียนต่อเลยผิดแค่อันเดียว
ค่อยๆเบิ้งใจเย็นๆ จะมันเฝ้าไปใส่ เออ
แม่งก็ผิดมองหันสอง
เบิ้งดีๆใจเย็นๆได้ไหม มาดูครับว่าก็จะได้ไหมว่าต้องรีบเขียนไปเรื่อยๆ สายตาเจ้าของ สมวัติสายตาไปน้ำอ่ะ อันนี้ครับเป็นอันสุดท้ายที่จะให้กล้ามาลองเล่นคือ ตัวนี้ครับเป็นแผ่นแต่ว่าสามอันนี้สิบ่มีนี่ สามอันพวกนี้สิบ่มี ก็คือกล้าเห็นอือหือปรงมงพงเนี่ยใครเห็นใครเห็นมานะกล้าเห็นเป็นเลขอะไรก็เขียนไปนะครับนะ อันนี้เป็นวัดสายตาจริงๆนะครับสามารถเอาไปเล่นได้นะครับนะไม่ไม่ใช่มาเขียนแบบนี้นะดูแล้วก็พูดได้นะครับว่ามันคือเลขอะไรแค่ วัดสายตามันคล้ายๆว่ามันวัดสายตาหรอกมันเป็นวัดพวกตาบอดสีใช่ไหมถ้าคนที่ตาบอดสีมันจะเห็น
เอ้ยคล้ายๆคล้ายๆตา
เห็นเห็นแบบอันตัวเลขไปเป็นตัวอื่นน่ะ
คล้ายๆตาเบลอๆอะ
เออมันจะเป็นตัวเลขเป็นตัวอื่นน่ะไปเริ่มอันสุดท้ายครับ หน้าเลขอะไรบ้าง
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ดูกันครับว่ากล้าจะ ตาบอดสีไหมอันนี้เป็นเป็นสีนะครับสีให้ดูว่ามันจะเป็นเลขอหย่าง ไอเด้อ
ถึงแน่นอนต้อง
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแน่
มา ลองดูกันนะครับว่ากล้ายังไงครับแต่รูปรูปรูปสุดท้ายก็บอกว่าอีหยังเนี่ยวะนะ นี่นะครับ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายนะครับกล้าบอก ยังไงไม่รู้นะครับ
แต่ผม เบิ่งก็ออกแล้วว่ามันคืออะไรเงี้ย
เออ เลขยังอ่ะ มาไปเบิ้ง
บอกไม่ได้ครับต้องเฉลยทีหลัง
เบิ้งการเฉลยเลยไป มาครับภาพแรกว่ากล้าจะได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งเขียนไปเลย ทำไมคุณไม่ทำเนี่ย ไม่ทำเนาะเนี่ยเออ อันสุดท้ายนะครับตัวอันสุดท้ายแล้วครับนี่ นี่อันสุดท้ายนะครับนี่
แต่สอง
อันสุดท้ายตัวนี้นะครับคุณ
ต้องคือครับ
หมอเขาบอกว่าเลขตัวนี้มันไม่ใช่ตัวเลขครับมันเป็นแค่รอยเส้นเฉยๆนะครับถ้าคือจะดูเป็นเลขแปดสิบสองอย่างนี้เลยเนี่ย
ไอ้พักหัวอีโตสังพ่อหมอดิเฮีย โอ้
มันเป็นลายเส้นซื่อๆสุดท้ายอ่ะเป็นแค่ลายเส้นซื่อๆ
เฮียหลอกกู เฮ้ย
โอ้โหกล้ามารวมคะแนนกันครับว่ากล้าจะได้คะแนนเท่าไหร่ครับว่ากล้าจะถูกบทลงโทษกี่ครั้งถ้าหนึ่งกากบาทคือหนึ่งบทลงโทษนะครับไป ได้เท่าไหร่
อันนี้ประมาณอะไรอันนี้
เนี่ย ผิดแล้วหนึ่งเนี่ย
ผิดสอง
ไม่เดี๋ยวเออผิดสองกล้าผิดไปสองแล้วมะมีอีกวะ
สอง ผิดข้อหนึ่ง
กล้าถูกบทลงโทษสามแล้วครับ สุดท้าย
ถึงหมดถึงหมด
ถึงเวิร์ดไปเนาะ ถือว่ากล้าจะถูกบท ลงโทษไปสามอย่างนะครับนะไปเริ่มเลยครับกล้าเขียนผิดนะครับก็เลยต้องบทลงโทษนะครับ บทลงโทษของกล้าครับมีอยู่สามอย่างนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นน้ำยาตา เอส ซี พี นะ
เออ
<laughs> น้ำยาตา เอส ซี พี เนี่ยเออ
น้ำมันน้ำมันนั่นไหนก็คือน้ำขี้สีกอะ
น่ายัง <laughs> สามสองหนึ่ง
อ้ายนะ
มาบทลงโทษที่สอง อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เออ
บทลงโทษสุดท้ายนะครับของกล้ากล้าผิดสามครั้งนะครับ
เออเออ เออ เออ มันเอามาเต็มเลยมันมาเต็มถังเลย
เป็นไงบ้างครับก็ เหนียวป่ะเด็กแก เอ จี พี เมื่อกี้หน้ามา
บอกว่ามันแบบ
คลิปนี้ครับก็ไปคีย์กันครับกับการวัดสายตานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับนี่วัดที่วัดสายตานะครับไปเจอกันใหม่ <laughs> ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะเห็นไหมครับกล้าหาย กล้าวัดสายตาปุ๊บไกลกลายเป็นทหารทันทีเลย ไปครับปิดคลิป
O T D O O T D O O T D O.